ว้าวค้างคาวดำมีหนวดด้วยค่ะ
มีหนวดด้วยนะครับ ตอนนี้ดอกบัวผุดก็เยอะครับที่หนองน้ำตกครับ
<laughs> นี่ค่ะ อยู่บนหลังคาค่ะ
หล่นมาจาก
เฟิร์นข้าหลวง
นู่นหล่นมาจากนู่น
หล่นมาจากนั่นค่ะ
ตะเคียน
ต้นตะเคียนนั่นค่ะ ว้าว
โอ้นะ
ลูกศิษย์
ยางนานะคะนี่ โอ้ยข้างบนจะเป็นพวงชมพูค่ะเห็นไหมนะ ว้าวค่ะเราจะไป น้ำตกทีลอซูกันค่ะ
ทูโลสี
เอาตัวช่วยไหม
ไปค่ะไป จะมีดอกไม้ป่าให้ดูด้วยค่ะ
ก็จะเป็นต้นไผ่สีสุกครับจะหน้าร้อนสีไปสีไหมเกิดเป็นไฟได้นะครับ
อันนี้ไผ่ป่าไหมเนี่ย
โอ้
ครับไผ่สีสุกครับ
ไผ่สีสุก
มันเป็นหนามเนี่ย
ไปก็ไป
ครับ เผาข้าวหลามก็ได้นะ
ถ่ายให้พ่อ
เอาต้นไม้ไปเลยเอ็นกล้องหน่อย
ตาม
ระวังลื่น
ว้า น้ำไหลค่ะน้ำไหล
slippery area ระวังลื่นนะ
ไปค่ะ
มีหนวดเลยเอาไว้คือเตรียมเอาไว้คือ มีหลายพันนะ
ว้าเฟิร์นข้าหลวง
ธรรมชาติของแท้เลย
กล้วยป่าค่ะกล้วยป่า <laughs> นี่ลูกชิดค่ะ
ลูกคิด
เป็นลูกคิดนะครับ เราจะต้มน้ำให้เดือดแล้วไปเรื่อยๆ ลองสัมผัสน้ำเลยเย็นเจี๊ยบไปเลย <laughs> พ่วงกันหมดอะ
มึงล้มกูล้มใช่ไหม
ครับ
มึงตายกูตาย
ไปด้วยกัน มึงกับกูต้องไปด้วยกัน
นี่ค่ะ โอ้แดดส่องลงมาพอดีเลย
ตอนเช้าสัก 8:30 ก็มีไต่รุ่งครับ
สวยมาก ขึ้นไปข้างบนได้ใช่ไหมคะ
นะ
ขึ้นไปข้างบนเหรอ
ครับเดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนไม่ใช่ครับผม
โอ้เราไปข้างบนได้